สวัสดีครับ เชื่อว่าในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนาโดยประมาณนะครับ ท่านที่ใช้ Microsoft สามหกห้า เนี่ย บางท่านอาจจะเจอปัญหาว่าอยู่ๆฟอนต์ภาษาไทยนะครับ มันดูตัวเล็กผิดปกติ โดยเฉพาะตอนที่มีฟอนต์ภาษาไทยมาปนกับภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเนี่ย อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ย มันดูผิดปกติไป แต่ตอนที่เราพยายามพิมพ์นะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่าไก่ทอดเนี่ย ตรงนี้นะครับมันโชว์เหมือนว่ามันใช้ฟอนต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปกติของตัว Excel นะครับ ก่อนที่จะเริ่มมีปัญหาเนี่ย พอเรา Enter เข้าไปปุ๊บอ่ามันเปลี่ยนเป็นตัวอีกฟอนต์หนึ่ง แล้วถ้าผมพิมพ์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลขเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ เราจะยิ่งสังเกตเห็นได้ชัดว่าโอ้ฟอนต์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันเหมือนมาคนละฟอนต์แล้วก็ตัวก็ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้มันก็อาจจะสร้างความรำคาญใจไปให้กับหลายท่านนะครับ คราวนี้ลองมาดูว่าพวกนี้นะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเซฟไฟล์นี้ไว้ก่อน แล้วก็ปิดตัว Excel นี้ไปนะฮะ อันนี้ผมสาธิตด้วยตัว Windows สิบเอ็ด นะครับอ๋อเดี๋ยวนี้ให้ดู Excel ของผมก่อนแล้วกันนะครับ Excel ผมนะครับก็เป็นเวอร์ชันเนี่ยใช้ สามหกห้า ธรรมดานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ Insider นะครับ ไม่ได้ on ตัว Insider ไว้เนี่ยนะฮะแล้วก็เวอร์ชันที่ใช้นะครับ สองสี่ศูนย์แปด นะครับปิดไป วิธีแก้ทำอย่างนี้นะครับ มาที่ Search ตรงนี้เนี่ยพิมพ์เข้าไป Control Panel นะครับเนี่ยแล้วก็เลือกตัวนี้ เลือกได้เสร็จปุ๊บตรงช่องนี้ให้พิมพ์คำว่า locale เข้าไปนะฮะเนี่ย locale เราจะเห็นตรง region ตรงนี้เนี่ยเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ change date time number format เนี่ยตอนนี้เราจะได้หน้านี้นะครับ ตรง region เนี่ยตัวนี้คือตัวสำคัญคือ administrative นะครับ เราตรงนี้นะครับ วิธีการแก้แบบชั่วคราวเนี่ยอยู่ตรงนี้ คือมา change ตัว system locale ให้ทำแบบนี้นะครับสองจุดก็คืออันที่หนึ่งถ้าเครื่องของท่านมีติ๊กถูกตรง beta เนี่ยให้เอาออกก่อนนะครับแล้วตรง current system locale เนี่ยก็เลือกเป็นไทยไว้นะครับ ก็มาคลิกแล้วก็พิมพ์ตัว T เข้าไปเนี่ยมันก็จะกระโดดมาที่ตรงประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัว T แล้วเราก็ค่อยมาเลือกที่ Thailand ตรงนี้นะตรงนี้ต้องเอาออกนะครับอ่าเราก็กดโอเคมันจะให้ restart เราก็ restart ไปนะครับอ่าตอนนี้เครื่องผม restart เสร็จแล้วก็ re-log on เข้าไป แล้วผมมาเปิด Excel ใหม่นะครับเนี่ย font problem มาเปิดไฟล์เดิมเลยคราวนี้นะครับ ตัวฟอนต์นะครับ มันจะเหมือนกับภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย ตัวก็เท่าๆกันละนะครับ นะอันนี้ก็คือวิธีแก้ปัญหาเรื่องฟอนต์แล้วเราพิมพ์อะไรเข้าไปใหม่นะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์เหมือนเดิมเลยนะครับไก่ทอด แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับคราวนี้เนี่ยมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถูกต้องสวยงามนะครับ เพียงแค่ว่าตัว ความสูงของแถวอาจจะไปปรับกันเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งอันนี้ผมลืมบอกไปนิดหนึ่งอย่างเช่นเครื่องผมเนี่ยก็ใช้ฟอนต์ default อันใหม่นะครับตัวเนี่ย Aptos ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตาม default ของตัว Microsoft สามหกห้า เลยนะครับก็ลองเอาวิธีการนี้ไปลองใช้ดูนะครับว่าสามารถใช้กับเครื่องของท่านได้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ